น่ะกูปิดไม่ทัน แล้วกูบอกให้ออก get out get out มันก็บอกว่า no น่ะ มันก็บอกว่า no แล้วแล้วแม่งก็ตามไป
โอเคได้เวลาเล่นแล้วเพื่อน เขาเลขศูนย์สามหกว่ะ
สัญญานะว่าเราจะรอดไปด้วยกัน
เฮ้ย ไอเนตัส ก่อน
ฮะ
ตอนที่ฉันน่ะ เล่นเกมเนี้ยก็มีคนพูดแบบนายนะ ว่าเราจะรอดไปด้วยกัน แต่สุดท้ายน่ะ คนนั้น เขาก็โดนยิงตาย
ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันจะเสียสละเองเพื่อ
ปัง
ฮะ
<laughs> รอก่อน เดี๋ยวเราจะยิ้มแฉ่งด้วยกัน
เกมแรกก็คือ เกม P
เกน้ำตาล
R U
ไม่แกะน้ำตาลนะ แกะน้ำตาลนะ <laughs> ขอต้อนรับสู่เกมปลาหมึกหรือสควิดเกมนั่นเอง เสร็จเกมหมดแล้วทุกคน คุณจะได้รับเงินรางวัลอันยิ่งใหญ่
แต่สุดท้ายเราก็ตาย
ตาย <laughs> หนึ่งในพวกคุณ มีช่างแก้ว เอ้ย นี่
แล้วต้องให้ช่างแก้วรอดปะไม่งั้นเราก็ตาย
อ๋อ ช่างแก้วก็คือเกม เองเกมจำเกมกระจกได้ปะ คนเนี้ยเขาจะรู้เว้ยว่า กระจกอันไหนไม่ปลอดภัย กระจกอันไหนปลอดภัย ห้ามให้เขาตาย ถ้าเขาตายเราก็จะไม่รู้ ฉันไม่สนใจหรอก ฉันจะเดินผ่านเลย
คือเราจะเล่นเดี่ยว เราต้องรอดไปด้วยกัน
ไป
นั่นก็คือ นิ่งไว้ มีผู้คุมด้วย
มีผู้คุมด้วย มีคนเป็นผู้คุมด้วย สวัสดีมีคนสนิ่งไว้ ไม่ ขอร้องละนิ่งไว้ อ้าว นิ่งไว้ โอเค ทุกคนนิ่งหมดเลย ไม่
ไม่นะมีคนโดนยิง
โดนยิงต่อเสียงต่อหน้าต่อตาเลย เย้ เราชนะแบบ easy เกมต่อมา
เอ้ยไปเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวมึงอยู่กับกูเอ้ยกูมาข้างหน้าแล้วแหละมาเลือกทีมกันก่อนแต่มึงกูเก่ง
เฮ้ย เกมหรือไง
กูทำได้
Yo
เออ
welcome to the North World you fucking serious แล้วนะ
เพื่อนอยู่ไหนอะ
It's a
มึงอยู่ไหน
thing เอ็งอยู่สีอะไร
อยู่สีนี่
สีดำอย่างนั้นเหรอ หรือสีเขียวเข้ม <coughs> สีเขียวเข้ม เราจะรอดไปด้วยกันณปัจจุบันนี้ อย่ามาเลือกตรงนี้ ไป ไปไหนก็ไป ไม่ โอเคก็ได้ โอ้ยคนเต็มแล้วเว้ย <laughs> เออสี่คนเหรอวะ แต่มัน
เรามีผมเหลือง เรามีผมเหลืองเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเฮ้ยเหมือนในซีรีส์เลยว่ะ
เออเรามีศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์
เราจะต้องรอดไปด้วยกัน
สองห้า แล้วก็ เออศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่ง
ไม่เกมต่อไป ไม่
ไม่ต้องหรอก
ดูก่อนดูก่อนดูมินิเกมก่อนดูนะครับเออความฉลาด
เฮ้ยเพื่อนอยากจะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
อะไร
เดี๋ยวเชียร์คนนี้กูจะเชียร์ทีมนี้ต้องรอดไปด้วยกัน
เย้ไม่โง่
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย <coughs> เราพยายาม
อันนี้มันต้องจับใช่ไหม
ใช่อันนี้ต้องจำ
จับ เคสคนนั้นแหละอะไรข้างบนเออนั่นแหละเออเออ
เออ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  อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่
ไปเลยไปเลย
ไปเลยยาว
ไปเลย
อ้าว
ไปเลย
นี่ไง let's go
เราสัญญากันแล้ว
ว่าเราจะเล่าไปด้วยกันแต่สุดท้ายเจ้าก็แพ้เราเล่นเราเล่น
ไม่เราต้องไปเป็นสิ่งที่เกิดถ้ามันมาจากของคนเดี๋ยวกูจับพวกมัน
นายนะ เออจำ ฉันจำได้นะว่าปีที่แล้วฉันเล่นเกม Squid Game กับไททันไททันก็พูดแบบนี้แล้วไททันก็ตาย <laughs> ตายในเกมลิงชิงบอลนะ
ไม่
เล่นเกมชิงบอลกากเกิน
แล้วสิ่งที่กูเห็นมันทั้งหมดคือวิญญาณ
ใช่แล้วแล้วนี่คือจับเออจำไงจำแล้วกดตามมีเครื่องคิดเลขเลยนี่
แต่กูทำไมทำไมไอดีเราบอกแต่ถึงไม่เล่นเลย
วันอะไรไททันนะเขาตายไปแล้วยังไงล่ะฉันบอกแล้ว
ไม่
ว่าอย่าลองถ้านายลองนายได้ตายจริงแน่
แต่เราต้องรอดด้วยกันเนอะเราตายเราก็ต้องตายด้วยกัน
ไม่ใช่แล้ว ตายไปก่อนอะไรฉันน่ะเป็นผู้ชนะมาหลายเกมส่วนนายตาย
เหี้ยไม่นะ
แฟนไม่นะเวลาเหลืออีกกี่กี่วิวะ
ไปเลยไปเลย
ไปไปจากฉันโอเคได้รอมาแล้ว เฮ้ย
ไม่เป็นไร
นี่ไงไอทีมนี้ยังยังงงๆยังเอออยู่
ไม่เป็นไร
เร็วเข้า โอ้เอ้ยมาแล้วเฮ้ยเอ็งเล่นปักจีส่วนเขาเล่นจับภาพ
ไม่เพื่อนคนแรกก็คือไอ้นั่น
ไม่เด้ โอจีแสดงว่าเอ็งต้องเล่น จำ มาก
เพื่อนเพื่อน
อะไร
เออ
เออ
ไปเลย
เวลาสองนาทียังมีเวลาอยู่ คนนี้ต้องเล่นจำภาพศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เพื่อน
ในตอนนั้นนั้นต้องเล่นลูกคาง โอ้ยอะไรของกูวะเนี่ย
เฮ้ยมึงดูคลิปมึงดูคลิปที่กูส่งมายัง
ดูหน้าเขาดูไปสามรอบอะ อะไรของกูเนี่ย
กูมัน
Trigger happy pack keep.
กูมันอ้อ
เร็วไอ้โง่ ไอ้ช้า
เพื่อนเร็วมันเหลือหนึ่งนาทีแล้วไอ้เง่า
ไอ้ควาย โง่ไอ้
เร็ว
เอ้ยมันกำลังพูดอยู่ในใจเว้ยว่า อะไรของกูเนี่ยตบหน้าตัวเองไหม เพราะมันกำลังกวนสมาธิเราอยู่
กูมัน
Yes sir เสร็จ
เร็วมันเหลือไม่กี่นาทีแล้ว
เร็ว
ต่อไปเองเองต้องรีบแล้ว ครับ
เขาเขารีบอยู่แล้ว
มันเหลือ ไม่กี่นาทีแล้ว
เร็วเข้า
กดเลย
แป๊บนึง
กูว่าแม่งไม่รอดแน่เลยวะเหี้ย
รอด เสร็จแล้วเหลือสามห้าสิบวิเองต้องจำให้ได้ เข้าใจไหม
ได้ เห็นไหมคนข้างหน้าเราตาย ตาย ตายกันหมดสี่คน คนตายคนเดียว
เร็วเข้า กดดันเว้ย
ทีแล้วก็เราก็ตายไปด้วยกัน
ตายหมดเลย
มานะมันเหลือยี่สิบวิแล้ว
เร็วเข้าเร็ว เร็ว
เครื่องมันช้าแจ็คเนี่ยทุบแม่ง
สิบ เก้า แปด เจ็ดหก
ไป
ห้าสี่ สาม
วิ่ง
สองหนึ่ง
วิ่ง
ศูนย์ กูใกล้ตาย เฮีย
มันเหมือนในซีรีส์เลยอะที่แม่งเหลือหนึ่งวิสุดท้ายแล้วแม่งก็รอดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพวกกูใกล้ตาย เย้ไอ้สัสพวกกูพวกกูใกล้ตาย ยำแม่ง ไอคนที่แม่งเล่นจับผิดภาพอ่ะจับผิดภาพอ่ะมันงู กูกูเดี๋ยวโอเคจ้ากูเลยเลยจ้าเออกระดิ่ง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 กระเดือ ไม่นะช่างแก้ตีเหล็กตายหาแล้ว
ไม่นะแล้วพวกกูจะรอดด่านสะพานเหล็กได้ผลักทิ้งแม่งเลย
กูเลยกูเลยเกจ้ากูเลยกูเลยเกจ้ากันดกิงดกิงกันดึงกันดึงกันดักกันดักกิกะกะเยเออีโอ
เราจะต้องรอดไปด้วยกัน
ไม่มีวัน
เดี๋ยวพวกกูจะตาย
ก็ได้ก็ได้เกจ้าก็ได้ก็ได้เกจ้าดิงกะดิงกะดุงกะเดงกะเดงกะดิงกะดูเหลือเพียงแค่สิบคนโปรดสนใจเริ่ม เดกะเดก็เดจ้าก็กะเดก็เดอีอะไรนะ
เฮ้ย
ก็นี่เขาอยู่ใกล้กับไอ้ผมเหลือง
กี่คนวะ กี่คน อีกคนนึง
หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคนแล้วเพื่อนรีบรีบแย่งห้องกัน
ที่มาโปแล้วก็
ปิดประตูล็อกล็อกห้องล็อกห้องล็อกห้อง อย่าเข้ามา ทุกคนมันได้คนละหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมาก
ต่อไปก็อาจจะเป็นสองถ้าเราถ้าเราอยู่ด้วยกันเราอาจจะรอด จะมีคนตายไปหาประตูนะ
โกเดโกเดเด จ้าโกเดโกเดเกจ้าดิงดิงดิง
มึงจะเอาของนี้กันนะออนนี่ออนนี่
อะไรวะ
กูเนี่ย
อะไรของกูเนี่ยอ๋อ เอ๊ะ
เวลามันเจอหมดแล้วกูเนี่ย
อะไรของกูเนี่ย สองสองสอง <coughs> เดี๋ยวก็มาตรงนี้ดิ
สองคนเร็วเพื่อนมาหากู
โอเคมึงปิดประตูเดี๋ยวกูล็อก
นิด
ล็อกไอ้เหี้ยกูจะล็อกกูจะล็อก
ล็อก ไม่นะออนี่ออนี่ออนี่
ไปไหนกูไม่นะคนนี้ ไปไหนของมึงเนี่ยดูถ้าเอ้ยถ้ามีคนอีกหนึ่งคนเดี๋ยวกูฆ่าแม่ง
เออจับซ่อมไม่มาทิ่มเลย
เดี๋ยวเราจับล็อกคอหักคอเลย
ออกพวก ในใจศูนย์ศูนย์หนึ่งมันอาจ เฮ้ยตัวอยู่พูดก่อนในใจศูนย์ศูนย์หนึ่งอาจจะพูดว่ากูเนี่ย
อะไรของกูเนี่ย
ต่อไปสามคน
อีก
ต่อไปสามคนแม่งเกือบตายอ่ะเหลือหนึ่งวิไอ้เหี้ยมึงลองคิดดูดิสี่คน
เอ้ยอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอีกหนึ่งวะ สี่จี้ จี้จี้สี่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 คนสี่คนสี่คน
มาเร็ว ปิดประตูปิดประตู yes
เย่ ล็อกล็อกดิ ล็อกล็อก ล็อก
เรารอดปะ
เนี่ยเรามีศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โอเครอด
เรามีศูนย์ศูนย์หนึ่งเว้ยทำให้เรารอด อะไรของกูเนี่ย
มันยังมีคนตาย มันยังมีคนตายมึงดู
ไม่ นี่ไงเจอคนโง่แล้ว
กูเนี่ย
อะไรของกูเนี่ย เอ้ย เดือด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 เย่ตอนนี้เรารอดกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราชนะ
เจ็ด
เราต้องรอดไปด้วยกัน
เรารอดเจ็ดคนเพื่อน
โอ้ยเฮียงานศพมันเยอะชิบหายเลย กูอยากให้ศพศูนย์หนึ่งตาย เพราะมันทำให้พวกกูเกือบตาย
ใช่
สู้ๆ
มานะเพื่อนเราเหลือแค่สี่คนแล้ว
เราต้องอยู่กลุ่มกับกลุ่มกันเอาไว้ไม่งั้น ศูนย์ศูนย์หนึ่งมันอาจจะฆ่าเราก็ได้
ไม่ใช่ละ ยินดีด้วยคุณได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้าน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 สโตเซียวิ
เราจะต้องออกมาจากที่นี่ด้วยกัน
เพื่อน
เนี่ย
รู้ไหมว่าอนิเมะอะไรตัวละครในอนิเมะอะไรอายุมากที่สุด
ไม่สุดเหรอ
อ่ะฮะ
คนคนแก่ ไอ้แก่ในเรื่องจูสึไคเซน
ไม่ใช่
ไอ้แก่
ใครรู้ไหม
อ๋อมันมีอยู่ตีบอลเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ <coughs> คำตอบก็คือเออ <coughs> นักเวทอะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาเป็นพ่อมดซึ่งเขามีอายุมากกว่า เออ
ไอ้เหี้ยแต่พวกกูมีสี่ไอ้สัตว์
เริ่ม
กูว่า เดี๋ยวกูลองส่องดูก่อนนะ
โอ้ไม่
มันอย่าเพื่อนไอ้ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งตาย
จาก
โอเค
เฮ้ย
ต่อไป
กระโดดไปดิ แพ้ได้กระโดดย้อนไปกลับมา
ฉันจะเสียสละ อ้า
ไม่ไอ้เพื่อนเพื่อนต้องร่วมด้วยกัน
ฉัน ฉันเสียสละแค่นี้แหละ ตาย
ไม่เพื่อนเป็นตายไปอีกคนนะกูเหลือกูคนเดียว